สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงซุมกันอีกแล้วเด้อพี่น้องจ้า อันนี้น้ำใบยานางพี่น้อง กับข้าวเบือหมากพริกเนาะ เนี่ย แม่ครัว
ชื่อน้องน้ำ ติดตามในติ๊กต็อก
กด อันนี้ใบผักแซงพี่น้อง ยาย อันน่ะ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง หอมหอมพี่น้องจ้า นี่ ใบผักแซงเขาเด้อ อันนี้เด้อ
ถ้ามีเปล่ากดเข้าไปเบิ่งแล้วก็ทักมันไป
หอมหอมต้นบักใหญ่นึงพี่น้อง เตาถ่านพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา กินชุมกันชุมแซวม่วนซื่นจ้าพี่น้อง หลายๆ คน
ไปทางไหน
นี่แม่จ้อยมึงอะกดเอาเนี่ย กดคอมเมนต์ให้เพิ่นแน่
กล้องใสๆ เนาะ
คอมเมนต์ให้เพิ่นแน่ โอ้ มันไป
เออ เนาะ ชัดเจน
สวัสดีค่ะ ฝากด้วยเด้อค่ะ แต่แชนแนลค่ะ
<laughs> ฝากพี่ฝากน้องนี่เด้อ อันนี้ช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปกดติดตามนี่เด้อ สาวจ่อยเซโนเด้อพี่น้อง เพิ่นแกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
สาวเปิ้ลตาแขกติวสาวจ่อยเซโน
กินส้มกันพี่น้อง แจ่วปลาร้า อันนั้นพริก
อย่าให้
เป็นไดพี่น้อง เหนียว โอ้ย น้ำลายแตก อันนี้หมาก มะกอกน้ำพี่น้อง มะกอกน้ำ แซ่บพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้พี่น้อง ใกล้สุกละ เป็นได น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินขนาดเนาะ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง มีผักกับคือผักบุ้งนะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเอาสะแงงลงใส่นะพี่น้องเนาะ ผักสะแงงนะพี่น้อง สะแงงกำหนึ่ง ใส่ให้มันหอมหอมพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้พอส่ำนี้นะจ้า เจอกันคลิปหน้า ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามแหน่เด้อ สาวจ่อยเซโนเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ขอลาก่อนจ้า บ๊ายบาย